มาชมผ้าทอสวยๆกันอีกแล้วนะครับ ผืนนี้จะเป็นซิ่นมุกสีดำนะครับ เนื้อฝ้ายนะครับ ส่วนเชิงนะครับเป็นไหมนะครับ ทอด้วยมือ เงางามมากเลยนะครับ ตัวเชิงนี้เป็นลายที่โดดเด่นมาก เป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นลายดอกประดู่นะครับ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 1,650 บาทนะครับ ยังไม่อัดผ้ากาว แต่ถ้าให้เราอัดผ้ากาวให้ ก็จะอยู่ที่ 1,800 บาท รวมค่าส่งเลยนะครับ สีเงามากเลยนะครับ สีโดดเด่นอัตลักษณ์สวยๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ทักแชทแอดไลน์มาชมกันได้นะครับ สอบถามได้มีหลากหลายมากกว่าผืนนี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน พ่อค้าขายจริงส่งจริงนะครับ อย่าลืมนะครับ หาผ้าทอสวยๆสวมใส่ ช่วงงานบุญงานมงคลอวมงคล เรามีให้บริการทุกสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีพื้นสีดำสีสดใส สีวัยรุ่น สีวัยผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมีทุกรูปแบบ ทักมาสอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับ